วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้นะครับวันพฤหัสที่ 6 มกราคม 2565 นะครับสวัสดีนะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับที่ชอบดูบอลนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีคู่ฟุตบอลทีเด็ด 4 คู่นะครับที่เลือกมาในวันนี้นะฮะแต่ว่านะฮะคู่แรกในวันนี้ของเรานะครับคู่ทีเด็ดบิ๊กแมตช์นะฮะอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องเลื่อนไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เรามาเน้น 3 คู่ที่เหลือกันนะครับในรายการของกัลโช่ซีเรียเอนะครับโบโลญญาเจอกับอินเตอร์มิลานครับคู่ที่2นะฮะเอซีมิลานเจอกับ AS โรม่าและคู่ที่3นะฮะยูเวนตุสเจอกับนาโปลีนะครับมาลุยที่คู่แรกในวันนี้นะครับโบโลญญาเจอกับอินเตอร์มิลานนะฮะสำหรับวันนี้เตะค่อนข้างไวหน่อยครับคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 6:30 นนะครับ 18.30 ทางฝั่งโบโลญญานะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 10 ของตารางนะฮะเล่นทีมเจ้าบ้านมาแล้ว 10 ครั้งนะครับชนะไป 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ครับแล้วทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานนะฮะเล่นทีมเยือนมาแล้วนะครับ 10 ครั้งนะฮะชนะไป 7 เสมอไป 2 แพ้ไป 1 นะครับก็ตอนนี้อยู่ในอันดับจ่าฝูงของกัลโช่ซีเรียอานะฮะมาดู Head to Head นะฮะการเจอกันของทั้งคู่นะครับ10 นัดหลังสุดนะฮะล่าสุดเนี่ยทางฝั่งอินเตอร์มิลานเปิดบ้านถล่มไป 6-1 นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนก็จัดไป 1-0 นะครับ แล้วก็ในปี 2020 ชนะไป 3-1 นะฮะแพ้ 1-2 ครับก็ดูโดยรวมแล้วนะฮะทางฝั่งอินเตอร์มิลานในการเจอกันนะฮะชนะไป 7 นะครับทางฝั่งโบโลญญาชนะไป 2 แล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งนะครับจาก 10 นัดหลังสุดก็ชัดเจนนะฮะอินเตอร์มิลานได้เปรียบอย่างแน่นอนนะฮะในการเจอกันทีนี้เรามาดูฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่นะฮะทางฝั่งโบโลญญาครับล่าสุดไปเยือนนะฮะซัสโซโลแล้วจัดไป 3-0 นะครับแพ้ให้กับยูเวนตุส 0-2 ฮะแพ้โตริโน่ 2-1 นะครับแพ้ฟิออเรนติน่านะครับแล้วก็ชนะ AS โรม่าได้ 1-0 ก็ดูแล้วในช่วงนี้นะฮะของทางฝั่งโบโลญญาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพิ่งจะกลับมาฟื้นได้ในนัดล่าสุดที่ไปเจอซัสโซโลนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ย3นัดที่ผ่านมาแพ้รวดนะฮะ3นัดติดเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มในการเล่นทีมเจ้าบ้านนะครับ ถือว่าค่อนข้างไม่ค่อยดีนะฮะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับ5นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านนะครับแพ้ไปถึง3ครั้งแล้วก็ชนะได้แค่2ครั้งนะฮะดูแล้วก็เพิ่งโดนคาบ้านมาหมาดๆเลยนะฮะ2นัดที่ผ่านมาที่เล่นในบ้านก็น่าจะเสียทรงพอสมควรนะฮะมาดูที่ฝั่งอินเตอร์มิลานนะฮะทีมเยือนในวันนี้นะครับล่าสุดเปิดบ้านจัดโตริโน่ไป 1-0 ครับไปถล่มซาแลนิตาน่า 5-0 นะฮะชนะกายาลี่ 4-0 แพ้เรอัลมาดริด 2-0 นะฮะไปเยือนชนะ AS โรม่า 3-0 ก็ถือว่าช่วงนี้โหดจัดๆนะฮะถ้าไม่นับเกมที่ไปเยือนเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ถือว่าไร้พ่าย 8 นัดติดแล้วนะครับในกันโชซีเรียอานะฮะแล้วก็เกมเยือนของพวกเขานะครับก็ทำได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับ 11 นัดหลังสุดที่ไปเยือนนะครับชนะไป 7 เสมอ 2 แพ้ 2 นะฮะก็ถือว่าร้ายกาจนะครับเอาเรื่องจัดๆนะครับก็ 2 ทีมนี้ถ้าเทียบกันแล้วนะครับก็เป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ยที่ดูดีกว่าชัดเจน ทีนี้เรามาดูราคาฟุตบอลนะฮะวันนี้ราคาบอลเปิดมาที่อินเตอร์มิลานต่อ 1 ลูกนะครับราคานี้เนี่ยอินเตอร์มิลานทำเงินไป 3 เสียไป 1 แล้วก็ยกไป 1 ครับส่วนทางด้านโบโลญญานะฮะในราคานี้เนี่ยเสียไปถึง 4 นะครับทำเงินได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองแล้วก็เป็นในนัดที่เจอกับอินเตอร์มิลานในปี 2020 ด้วยนะครับผมก็น่าสนใจนะครับในประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวขอไปดูนักเตะเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของสภาพทีมในวันนี้นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านโบโลญญานะครับผมมีผู้เล่นบาดเจ็บที่ 1 คนนะฮะเป็นเจอร์ดี้สคาเทนนะครับแล้วก็มีอีก 3 คนนะครับที่ติดโควิดเป็นนิโคลัสนะครับโดมิงเกสนิโคลัสวิโอล่านะครับอารอนฮิกกี้และมี 2 คนนะครับมูซาบาโลกทางด้านของอิบราฮิมเมมบายนะครับไปรับใช้ทีมชาตินะครับผมก็หมดสิทธิ์นะฮะในวันนี้โดยรวมแล้วมองแล้วนะฮะก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะครับในวันนี้ของโบโลญญาในส่วนของผู้เล่นนะครับมาที่ทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับวันนี้มีผู้เล่นติดโทษแบน1คนนะฮะไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาแล้วก็เป็นด้านของดีเซโก้เนี่ยมีปัญหาในด้านของโควิด -19 นะครับวันนี้ก็หมดสิทธิ์ลงเล่นให้กับทีมนะครับผมก็ดูทั้ง2ทีมแล้วนะครับ line up ที่ลงวันนี้ก็สภาพสมบูรณ์พร้อมกันดีนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรน่าจะจัดกันยับนะฮะมาดู line up กันหน่อยนะครับวันนี้ทางฝั่งโบโลญญานะครับใช้หน้าคู่นะฮะมาโก อานาโตวิชนะครับแล้วก็ออโซลินี่นะครับลงเป็นหน้าคู่ในวันนี้ครับในแดนกลางครับมีด้านของสวานเบิร์กนะครับโซลิออนโนครับแล้วก็กาลีเมเดลนะครับริมเส้นเป็นมิเชลไดนะครับแล้วก็ซิลเวสตรีในแผงหลังเนี่ยฮะ3เซนเตอร์นะครับเป็นเตอาร์ตนะครับโบนิฟาซี่แล้วก็ซูมาโอโลนะครับผมผู้รักษาประตูเป็นด้านของสโกรุปสกี้นะฮะลงเฝ้าเสาเช่นเคยก็ได้เรื่องอยู่นะฮะโดยรวมของผู้เล่นโบโลญญาในวันนี้นะครับมาที่ทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับวันนี้ทางหน้าคู่นะฮะเป็นทางด้านของมาร์ติเนสนะครับแล้วก็ซันเชสเนี่ยลงคู่กันนะครับในแดนกลางครับมีบาเลล่านะครับโบโซวิดครับบิเดานะฮะส่วนริมเส้นจะเป็นดัมฟี่แล้วก็เปเรซิสนะครับผมในแผงหลังนี่ฮะ3เซนเตอร์เป็นเดอร์ฟรีนะครับสคริเนียแล้วก็บัสโตนี่ครับแล้วก็ทางด้านผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นด้านของฮัชดานอวิดนี่ฮะลงเฝ้าเสาในวันนี้ครับก็ถือว่าสมบูรณ์เช่นกันนะฮะสภาพนักเตะในวันนี้ของอินเตอร์มิลานนะครับมาร์ติเนสนี่ก็ยิงไปแล้ว 11 ประตูเลยนะครับ2แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ทัศนะในเกมนี้นะครับมองว่าทางเจ้าบ้านโบโลญญานะครับในช่วงนี้เนี่ยถือว่าฟอร์มยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะส่วนด้านทีมเยือนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับจ่าฝูงของตารางนะฮะแล้วก็สถิติทั้งการเล่นเหย้าเยือนเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมโหดจัดๆนะครับสามารถชนะติดต่อกันในลีกมาได้แล้วนะครับ7นัดนะฮะแล้วก็การเล่นทีมเยือนเนี่ยก็อย่างที่ดูไปเมื่อกี้นะครับก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับราคาบอลวันนี้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างสวยนะฮะถ้าจะเล่นไปทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งดูจากสถิติที่ผ่านมาของพวกเขาแล้วนะฮะยิงยับยับหลายนัดเลยนะครับในฤดูกาลนี้ขึ้นชื่อในการยิงดุอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่ามีปัญหานะฮะเกมนี้ขอเล็งนะครับขอเล็งไปที่ทางฝั่งอินเตอร์มิลานเลยนะครับผมน่าจะบุกมาแล้วเก็บ3แต้มไปได้อย่างไม่มีปัญหานะครับนัดนี้นะครับทางเจ้าบ้านโบโลญญาเนี่ยน่าจะต้านทานไม่ไหวอย่างแน่นอนครับ มาต่อที่คู่ที่2นะฮะ AC มิลานครับเจอกับ AS โรม่าคู่นี้ก็น่าสนุกนะครับก็เตะในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมมาดูในตารางคะแนนนะครับตอนนี้ AC มิลานเนี่ยอยู่ในอันดับรองจ่าฝูงนะฮะเล่นทีมเจ้าบ้านมาแล้ว9ครั้งนะครับชนะไป6เสมอ1แพ้2ครับแต่ที่ทางฝั่ง AS โรม่านะครับอยู่ในอันดับ6นะฮะก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่ในฤดูกาลนี้นะฮะเล่นในทีมเยือนมาแล้ว9ครั้งครับชนะไป4เสมอ0แพ้4ก็ถือว่าครึ่งๆนะครับเกือบครึ่งๆมาดูในส่วนของ Head to Head นะฮะคู่นี้เจอกันล่าสุดนะฮะในเดือน 11 ที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางฝั่ง AS โรม่าเนี่ยที่เปิดบ้านแล้วโดน AC มิลานจัดไป 2-1 นะครับก่อนหน้านั้นในเดือนมีนาคมก็ 2-1 เช่นเดียวนะฮะที่เหลือมีเสมอกัน 3-3 ครับ AC มิลานชนะ 2-0 AS โรม่าชนะ 2-1 เสมอกัน 1-1 นะฮะก็ดูโดยรวมแล้วนะฮะคู่นี้เนี่ยเจอกัน 10 นัดหลังสุดนะครับทางฝั่ง AC มิลานชนะไปได้ 5 ครับแล้วก็ AS โรม่าชนะไป 3 แล้วก็เสมอกัน 2 ครั้งนะครับก็ดูแล้วเนี่ยเป็นทางฝั่ง AC มิลานเนี่ยที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผมทีนี้ขยับมาดูในส่วนของฟอร์มในช่วงนี้นะครับของ AC มิลานนะครับล่าสุดเนี่ย AC มิลานเนี่ยบุกไปจัดเอมโปลีมา 4-2 นะครับแล้วก็ไปแพ้ให้กับนาโปลี 0-1 ครับในบ้านนะฮะเสมออูดินิเซ่นะครับแพ้ลิเวอร์พูล 2-1 ชนะซาแลนิตาน่า 2-0 นะฮะถือว่าฟอร์มในช่วงนี้ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไป2นะฮะเสมอ1แล้วก็ชนะได้แค่2ครั้งเท่านั้นเอง เกมในบ้านนะฮะเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะฮะลองสังเกตดูนะฮะ4นัดที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ไป3เลยนะฮะชนะได้แค่นัดเดียวเองแล้วก็2นัดล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆนะฮะ โดนคาบ้านมา2นัดติดนะครับก็น่าจะขวัญกำลังใจเนี่ยน่าจะมีสะเทือนเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในทางฝั่ง AS โรม่านะฮะทีมเยือนในวันนี้นะครับล่าสุดไปเสมอกับซามโดเรียมานะฮะก็นัดนี้ไม่ดีเลยนะครับเก็บคะแนนในบ้านไม่ได้นะครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนอาตาลันตานะครับแล้วจัดไป 4-1 นัดนี้ถือว่าทำได้เยี่ยมนะครับมีชนะสเปเซีย 2-0 นะฮะชนะโซเฟีย 3-2 แล้วก็ไปแพ้กับอินเตอร์มิลานจ่าฝูงที่ 0-3 ครับมองภาพโดยรวมแล้วช่วงนี้ AS โรม่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็มาดูเกมในการเล่นฝั่งทีมเยือนนะฮะ2นัดที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยฮะทั้งในECL นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยทางฝั่ง AS โรม่าก็เก็บชัยชนะไปได้นะครับจากการไปเยือน แล้วหลังจากนั้นก็ไปถล่มอาตาลันตานะครับ 4-1 ถือว่าทำได้เยี่ยมนะฮะในช่วงนี้ แล้วก็ราคาบอลวันนี้นะครับเป็นที่ทางฝั่ง AC มิลานเจ้าบ้านต่อที่ครึ่งลูกด้วยนะครับราคานี้นะครับ AC มิลานทำเงินไป2เสียไป3นะครับแล้วก็ทางฝั่ง AS โรม่าเนี่ยทำเงินไป2แล้วก็เสียไป3มองดูแล้วนะครับผมให้ภาษีทาง AS โรม่าเนี่ยดีกว่าเล็กน้อยนะครับถ้าเทียบจากฟอร์มในช่วงนี้นะฮะแต่ว่าก็ไม่แน่นะครับสถิติในการเจอกันของ AC มิลานเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอไปเช็คนักเตะเพิ่มเติมนะฮะสภาพนักเตะในวันนี้ของทั้งคู่นะครับทางฝั่ง AC มิลานมีผู้เล่นบาดเจ็บที่ 2 คนนะครับแล้วก็อีก 3 คนเนี่ยไปรับใช้ทีมชาตินะฮะผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะมีไซมอนเคียร์นะครับแล้วก็เปเลกกี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับแฟรงค์เคสซี่เนี่ยครับเป็นมิดฟิลด์กลางตัวรับตัวหลักของทีมเลยนะฮะเกมนี้ก็น่าจะเป็นบากาโยโก้นะครับลงทำหน้าที่แทนมาที่ทางฝั่งของ AS โรม่านะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บ 1 คนรอเช็คฟิต1นะฮะแล้วก็ไปรับใช้ชาติ 2 คนนะครับก็ดูจากรายชื่อทั้ง 2 ทีมแล้วนะฮะในการลงสนามนัดนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสภาพนักเตะส่วนใหญ่เนี่ยสมบูรณ์พร้อมกันดีนะครับวันนี้น่าจะสนุกอีกคู่หนึ่งนะฮะคู่นี้มาดู line up คร่าวๆนะครับของทาง AC มิลานนะครับหน้าตัวเป้าเป็นสลาตันอิบราฮิโมวิชนะฮะเช่นเคยนะครับกลางรุกเป็นเลอานะครับแล้วก็ดีอาสอีกคนหนึ่งเป็นซาเลมาเกสนะครับในตำแหน่งกลางตัวรับนะฮะจะเป็นบากาโยโก้นะฮะที่ลงมาแทนนะครับแล้วก็โตนาลี่ครับ ในแผงหลังนะฮะ2เซนเตอร์นะครับก็เป็นทางด้านของโรมันโยลี่นะครับแล้วก็โทโมลี่ส่วนทางด้านแบ็กเนี่ยเป็นเออร์นันเดสกับฟอเรนซี่ครับผมผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของไมยองนะครับลงเฝ้าเสาเช่นเคยนะครับผมมาดูที่ฝั่งโรม่านะครับวันนี้ใช้แผน 3-5-2 นะครับก็ผู้เล่นคู่หน้านะครับเป็นด้านของซานิโอโลนะครับยืนคู่กับแทมมี่อับราฮัมแล้วก็ในแดนกลางครับจะมีแวตูนะฮะคิสซันเต้ครับแล้วก็เป็นเลกินนี่นะครับริมเส้นเป็นด้านของคาสดอปนะฮะแล้วก็บินยา ที่แผงหลังนะครับ3เซนเตอร์เป็นมันชินนี่นะครับอีบันเยสนะฮะแล้วก็ทางด้านของคริสมอลลิงผู้รักษาประตูเป็นด้านของปาตีซียูนะครับลงเฝ้าเสาเช่นเคยทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าทางเจ้าบ้านนะฮะเอซีมิลานฟอร์มในช่วงนี้เนี่ยอาจจะดูแผ่วลงไปนะครับแล้วก็ทางทีมเยือนนะฮะ AS โรม่าเนี่ยฟอร์มเริ่มกลับมาดีขึ้นตามลำดับนะครับฟอร์มการเล่นของ AS โรม่าในเกมเยือนเนี่ยถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับเพราะว่า 2 นัดล่าสุดที่ไปเยือนนะฮะก็เก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 เลยราคาบอลวันนี้นะฮะผมว่าค่อนข้างดีสำหรับทั้ง 2 ทีมเลยนะครับเกมนี้นักเตะตัวหลักส่วนใหญ่ของทั้ง 2 ทีมเนี่ยพร้อมลงสนามกันดีนะครับก็มีบางตัวเนี่ยที่อาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าติดโควิดนะครับถึงแม้ว่าภาษีในการเจอกันของทั้ง 2 ทีม AC มิลานจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าดูฟอร์มในช่วงนี้แล้วก็ปัจจัยอะไรต่างๆหลายอย่างนะครับผมมองว่าทาง AS โรม่าเนี่ยจะดูดีกว่านะครับมีโอกาสที่จะบุกมาเนี่ยแล้วยันเสมอเจ้าถิ่นไว้ได้นะครับเผลอๆก็อาจจะพลิกกลับขึ้นมาชนะได้เช่นกันเพราะว่าฟอร์มในช่วงนี้ของ AC มิลานเนี่ยดู drop ลงไปจริงๆนะครับก็นั่นนี้นะครับขอเล็งนะครับเล็งไปทางฝั่ง AS โรม่านะครับทีมเยือนน่าจะบุกมาแล้วยันเสมอนะฮะไม่ก็อาจจะชนะได้ประมาณ 1 เม็ดนะฮะอย่างแน่นอนครับก็จัดไปนะฮะเชียร์ AS โรม่าครับผมมาต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้นะฮะยูเวนตุสเจอกับนาโปลีนะครับ ทั้งคู่นะฮะตอนนี้ยูเวนตุสอยู่ในอันดับที่ 5 ของเกาโชซีเรียอานะฮะเล่นทีมเจ้าบ้านมาแล้ว 9 ครั้งนะครับชนะไป 5 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับแล้วก็ทางฝั่งทีมเยือนนาโปลีนะฮะอยู่ในอันดับ 3 ของตารางนะครับซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างเยี่ยมเลยนะครับผมเล่นทีมเยือนมาแล้ว 9 ครั้งนะฮะชนะไป 6 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับที่เจอกันล่าสุดเลยนะครับในบ้านของนาโปลีเนี่ยนาโปลีก็เก็บชัยชนะไปได้ 2-1 นะครับก่อนหน้านั้นในบ้านยูเวนตุสเนี่ยยูเวนตุสก็เก็บชัยชนะไปได้ 2-1 เช่นเดียวกันก็ถือว่า 2 ครั้งล่าสุดเนี่ยใครเล่นในบ้านก็จะได้เปรียบนะครับไม่ใช่แค่ 2 นะครับแต่เป็น 6 นัดเลยนะครับที่คู่นี้เจอกันนะฮะใครที่เล่นในบ้านเนี่ยมักจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นสถิติอ้างอิงที่น่าสนใจนะครับผม ทีนี้เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่นะฮะ ล่าสุดทางยูเวนตุสนะครับเปิดบ้านชนะกายาลีไป 2-0 นะฮะชนะโบโลญญานะฮะในเกมเยือน 2-0 ไปเสมอ AC วีนิส 1-1 นะฮะชนะมันโม FF นะฮะก็ดูแล้วฟอร์มในช่วงนี้ของยูเวนตุสนะฮะค่อนข้างทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ 6 นัดที่ผ่านมานะครับชนะไป 5 แล้วก็เสมอไป 1 นะฮะถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็การเล่นในบ้านนะฮะของยูเวนตุสนะครับ6นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับชนะในบ้านไปถึง 5 ครั้งแล้วก็พลาดแพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวขยับมาดูในส่วนของฟอร์มนาโปลีนะครับในช่วงนี้เนี่ยล่าสุดก็เปิดบ้านพ่ายให้กับสเปเซียไป 0-1 นะครับไปเยือนเอซีมิลานแล้วจัดไป 1-0 ได้นะฮะและก่อนหน้านั้นนะครับก็เปิดบ้านพ่ายให้กับเอมโปลีไปอีก 0-1 โหอะไรกันเนี่ยถือว่าการเล่นในบ้านของนาโปลีเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวลองมาดูฟอร์มในการเล่นทีมเยือนของนาโปลีนะฮะการเล่นในทีมเยือนของนาโปลีก็เอาแน่เอานอนยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ5นัดที่ผ่านมานะครับชนะไปได้แค่2นะฮะแพ้ไป2แล้วก็เสมอไป1ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ช่วงหลังมาแผ่วลงนะฮะการไปบุกเขานะครับทำได้ไม่ค่อยดีเหมือนก่อนหน้านะฮะสำหรับราคาบอลคู่นี้นะครับวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งจูเวนตุสนะฮะต่อที่ครึ่งลูกนะครับผมในราคานี้ทางฝั่งยูเวนตุสทำเงินไป 4 ครั้งเลยทีเดียวนะครับเสียไป 1 เท่านั้นเองและทางฝั่งนาโปลีนะครับทำเงินไป 3 แล้วก็เสียไป 2 ก็น่าสนใจนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านยูเวนตุสนะฮะสถิติต่างๆทั้งคู่นะฮะถือว่าทางฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับดูดีกว่าเล็กน้อยนะฮะทางฝั่งนาโปลีก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ เดี๋ยวขอไปเช็คนักเตะเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้ทางสภาพนักเตะยูเวนตุสนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บที่2คนนะครับผมเป็นด้านของดานิโลนะครับกับโบนุชีนะครับอดลงสนามนะฮะ แล้วก็มีอีก3คนนะครับที่มีปัญหาทางด้านโควิด -19 นะครับซึ่งวันนี้ต้องขาดตัวหลักของทีมนะครับตัวเซนเตอร์หลักของทีมอย่างคิเอลินี่ด้วยนะครับผมก็วันนี้น่าจะเป็นลูคันนี่นะครับที่ลงหน้าที่แทนนะฮะมาที่ทางฝั่งของนาโปลีนะครับโอ้โหวันนี้เหมือนว่าจะมีปัญหาผู้เล่นไม่ได้ลงหลายคนเลยนะครับมีบาดเจ็บแค่1คนนะฮะติดโทษแบน1คนแล้วที่เหลือเนี่ยฮะมีปัญหาด้านโควิด -19 นะครับแล้วก็อีก3คนไปรับใช้ชาตินะครับมองดูแล้วสภาพนักเตะวันนี้ของนาโปลีเนี่ยฮะ ก็ถือว่าแย่เอาการนะครับ มาดู line up กันหน่อยนะฮะทางฝั่งยูเวนตุสนะครับหน้าเป้าเป็นโมราต้านะฮะ แล้วก็กลางรุกเป็นดีบัลล่านะครับแมนาเดซี่แล้วก็คีเอซ่าครับ ในตัวกลางรับนะฮะเป็นโลกาเตลลี่นะครับแล้วก็เบตันกูส่วนแผงรับคู่เซนเตอร์นะครับเป็นลูกานี่แล้วก็เดอลิกนะครับด้านข้างครับแบ็คครับเป็นทางด้านของกวาราโดนะครับแล้วก็ซันโดรนะครับผู้รักษาประตูเป็นด้านของเซสนี่นะครับมาที่ทางฝั่งนาโปลีนะฮะวันนี้สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหน้าเป้าเป็นเมอร์เทนนะครับกลางรุกเป็นซิลินสกี้นะครับโพลิตันโนแล้วก็อินซิเย่กลางรับเป็นโลบอตกานะครับและก็เดมเมอร์นะฮะคู่เซนเตอร์เป็นลามานี่ครับฮวนเอซุสนะฮะแล้วก็แบ็กเป็นโลเรนโซกับกูลอมทางด้านผู้รักษาประตูนะครับเป็นในส่วนของออสปิน่านะครับลงเฝ้าเสาในวันนี้นะครับทัศนะเกมนี้นะครับมองว่าทางเจ้าบ้านเนี่ยจูเวนตุสนะครับฟอร์มในช่วงนี้เริ่มดีวันดีคืนเลยนะครับถ้าเทียบกับทางฝั่งทีมเยือนนาโปลีนะฮะถือว่าฟอร์ม drop ลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับยิ่งในการเล่นในส่วนของเกมไปเยือนเนี่ยทางฝั่งนาโปลีนะครับช่วงหลังนี้ drop ลงไปนะฮะและยิ่งไปกว่านั้นนะครับฟอร์มในการเล่นทีมเจ้าบ้านของยูเวนตุสนะครับค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็ดุดันมากๆเลยราคาบอลวันนี้เนี่ยซึ่งเปิดมาที่ปปนะครับก็ถือว่าราคาค่อนข้างสวยมากนะครับถ้าเราจะเล่นไปทางฝั่งของยูเวนตุสนี่ฮะ นักเตะส่วนใหญ่ของทีมเยือนเนี่ยติดปัญหาโควิดแล้วก็ติดปัญหาการไปรับใช้ทีมชาติหลายคนนะครับก็น่าจะเป็นปัญหาในการลงเล่นวันนี้อย่างแน่นอนนะครับกับนาโปลีเกมนี้ก็ไม่น่าพลาดนะฮะม้าลายยูเวนตุสนะครับน่าจะเปิดบ้านแล้วเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนนะฮะเกมนี้ก็ขอเล็งเลยนะครับขอเล็งไปทางฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับสถานการณ์แบบนี้นะครับน่าจะเปิดบ้านแล้วจัดทางด้านของนาโปลีไปได้อย่างแน่นอนนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับ4คู่ในวันนี้นะฮะก็คู่แรกเนี่ยอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเลื่อนไปนะครับคู่ที่2โบโลญญากับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ขอเป็นต่ออินเตอร์มิลานนะฮะเพราะว่าฟอร์มช่วงนี้เนี่ยโหดจัดเหลือเกินนะครับผมและคู่ถัดมานะฮะ AC มิลานกับ AS โรม่าคู่นี้ขอลองไปทางฝั่ง AS โรม่านะครับเพราะว่าในช่วงนี้ AC มิลานนะครับฟอร์ม drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมถึงแม้ว่าสถิติการเจอกันจะดีกว่านะครับแต่ฟอร์มในช่วงนี้นะฮะ AS โรม่าเนี่ยก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะครับก็จัดไปนะฮะเกมนี้ AS โรม่านะครับและคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับยูเวนตุสกับนาโปลีนะฮะได้เปรียบชัดเจนนะฮะในเรื่องของผู้เล่นในวันนี้นะครับแล้วก็สถิติการเล่นในบ้านสถิติต่างๆนะฮะทางด้านยูเวนตุสเนี่ยมาแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ดุดันมากๆในช่วงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับในราคาประมาณนี้นะครับก็คาดว่ายูเวนตุสน่าจะเปิดบ้านแล้วจัดนาโปลีไปได้อย่างแน่นอนนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะถือว่าเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับผมถ้าหากถูกใจหรือว่าเห็นตรงกันนะฮะก็ตามกันได้นะครับ อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามในช่องของดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมมาแบ่งปันข้อมูลนะฮะในการลงทุนนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะฮะก็ก่อนจากกันไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะเฮงๆรวยๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกท่านแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับผม